คลิปนี้เรามาดูหลักฐานบ้านช่อง หลักฐานบ้านช่องสำนักงาน หรือ บริษัทห้างร้านของเราของคนวันพุธเดือนกรกฎาคมค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ อืม ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ไม่ค่อยได้อยู่สำนักงาน บางทีก็ต้องคอยออกไปทำงาน ออกไปทำงาน ออกไปติดต่อเจรจาค้าขาย ออกไปเที่ยว ออกไปช้อปปิ้ง ออกไป ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน โอเค ขอขยายความด้วยไพ่สามใบค่ะ ขอขยายความหน่อย หลักฐานบ้านช่อง หรือว่าบางทีก็ บ้านช่องเราก็มีกุมารทองนะ บางคนก็เลี้ยงกุมารทองเนาะ คนวันพุธเนี่ย เอ่อ ตัวนี้คือความพลิกผัน ในหลักฐานบ้านช่อง อืม บางทีหมายถึงว่า บางทีไม่ได้คิดจะออกไปอ่ะ แต่อยู่ดีๆก็ต้องมีเหตุให้ ให้ได้ออกไปข้างนอก อ่า ถ้าออกไปก็ให้ระแวดระวังเนาะ ระวังคนที่เข้ามาติดต่อ เกี่ยวกับสำนักงานเกี่ยวกับบ้านของเราต้องคอยดูแลระมัดระวังอย่างดี อ่า เพราะว่าอันนี้คือความ หวาดระแวง คือความให้ เอ่อ ระมัดระวังตัวเอง อืม ระมัดระวัง ลำบาก อ่า อืม ลำบากไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ไม่ค่อย ได้อยู่สำนักงาน อ่า มีความพลิกผันเข้ามา ให้เราต้องได้ออกไปติดต่องานข้างนอก เจรจา ติดต่อค้าขาย ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ อืม เพราะว่าเรามีตำแหน่งหน้าที่ที่สูงไง อ่า เราก็ต้องคอย จะทำอะไรก็ต้องให้ระมัดระวังตัวเองให้มากมาก โอเค อันนี้คือบ้านช่องสำนักงานของคนวันพุธนะคะ